เอาละครับตอนนี้นะครับเป็นการแข่งขันนะครับ Garena FIFA อะไรนะ
Challenge ครับ
FIFA Challenge Cup นะครับเป็นการแข่งขันระหว่างทีมงานของเรานั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นแมตช์แรกเลยนะครับเป็นการดำเนินงานระหว่างสองคนที่เขามีความเชื่อว่าตัวเองเก่งที่สุดในบริษัท
อ่า
นะครับคนแรกเก
ไม่จริงกูก็
จี เอ็ม เกจิออกฟอร์ดนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือมอแม็กเด็กกราฟิกนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้นะก็เป็นการแข่งขันแมตช์แรกของพวกเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ครับ อ่า อ๋อ
ทั้งสองคนนะครับทั้งสองคนเนี่ยมีมีภูมิหลังเนี่ยเป็นเด็กแมนยูทั้งคู่
อืม
มีความชอบในนักเตะแมนยูทั้งคู่แต่ทีมที่ลงแข่งของทั้งคู่นี่แทบไม่มีแมนยูเท่าไหร่เลย
ไม่มีแมนยูเลย
นะ เอาละครับบอลเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้อยู่ที่บอลเกจิออฟฟอร์ดช่วยเปลี่ยนเป็นชื่อนักแข่งได้ไหมครับผมก็ไม่รู้ว่าใคร ตอนนี้
เดี๋ยวเสียงหายอ่ะทำไงอ่ะ
เสียหายเหรอ
เสียงในเกมอ่ะ
ใจที่ได้บรรยายที่นี่
นี่ไง
มันเสียงมันมีเสียงพากย์ด้วยมันทับผม
คริสเตียโนโรนัลโด นั่นแหละครับ ทุ่มแน่นอน
เสียงภาคอันไหนอ่ะตั้งค่า
คริสเตียโนโรนัลโดชาบีอลอนโซ
ผมผู้บรรยายครับ รู้ไปเลย
โอเค
อ่า บอลอยู่ที่ น้องแม็กล็อกเข้ามาจังหวะนี้แล้วยิงจะปั่นอ่าแต่โดนทนโอ้โหประตูพุ่งไปด้วยเมื่อกี้ กดยังไงให้เห็นเป็นชื่อนักนักเตะไม่เอาชื่อนักแข่งกด F อะไรนะ
ก็ดูข้างล่างดิ
ได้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 
กดได้
สี่ครับ
ตั้งค่ากล้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กด F อะไรสักอย่างถ้ามันเด้อ
กดอะไรอ่ะ
กดก็เอาเอาเอา ทำไม่ได้
มา ถามคุณกิตดิ
คุณจิตคุณจิต กดยังไงให้เห็นเป็นชื่อนักแข่งแทนชื่อนักเตะ ให้มันขึ้นอยู่บนหัวเนี่ยให้เห็นเป็นชื่อนักเตะชื่อนักบอลแทน โอเคครับ
แมทมาแล้วกิจ อันนี้ทำ live stream
ใน stream
บอลเริ่มกันมาตอนนี้ยี่เข้ายี่สิบนาทีครับยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่แต่โอกาสยิงตอนนี้เป็นของแม็กซิมัมที่มีโอกาสแล้วนี้หลุดเข้ามาโอ้โหกำลังจะล็อกนะฮะแต่ก็ตัดกลับมาได้แต่วันนี้จะสวนกลับแหมโดนตัดกลับไปครั้งหนึ่งยังติดอยู่ครับ โอกาสสวนกลับกลับมาอีกครั้งหนึ่งอีบาวิ่งทำทางไปยังไม่ให้ฮะอีบาล้ำหน้าไปแล้วแหมบอลตัดเข้ามาตรงกลางครับทำเกมกันใหม่ ทางด้านซ้ายนะมีไปยืนรอเอาตัดเข้ามากลางจังหวะนี้อยู่ที่อีบาเข้าขวาแล้วยิงโอ้โห ออกไปนิดเดียวฮะ เรียกได้ว่าลุ้นกันตัวโก่งเล็บจีนเลยนะฮะ บอลอยู่ที่ใครก็ไม่รู้นะครับ
เอา
อ้าวโรนัลดินโญ่ฮะอันนี้จำผมได้โยนเข้ามาแหมล้ำหน้าครับสำหรับตอเลสศูนย์เก้า
วิตอเลส
ตอเลสศูนย์เก้าตอนนี้นี่บวกห้าด้วยนะครับของทางน้องแม็กซิมัมนะครับ
ครับ
แกไปซื้อมาเลยนะครับไปตบเด็กในร้านเกมมานะ คริสเตียโนโรนัลโดวิ่งทำทางไปตอนนี้ ชิปกลับมาครับโอ้แล้วออกมาทางด้านซ้ายโยนแต่เข้าไปกลางแม่ประตูปัดครับ
อืมแกเรเบล
อเล็กเบลเจอกับเซอร์กิโอรามอสอ่ากลับมาที่กาจิเอลฟอร์ตัดเข้ามา
ซ้าย
อยู่ที่อิบาครับ
โมวิ
อิบานี่เป็นตัวหลักของเกจิเลยนะที่จะใช้ในการพักบอลโอ้จังหวะนี้โดนจึกไปแต่ยังวิ่งได้อยู่ได้เข้ามาเข้ามาอิบามีโอกาสที่เข้ามาแล้วโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โนโรนัลโด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเฮ้ย เสียงดังก็เลย
เอาเอาขอโทษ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 ลืมลืมลืม ลืมลืมลืม แหม่ แต่ชาติยานักพากย์มันมา หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการยิงที่เรียกได้ว่า
ศึกศึกศึกของ Max_Graphic
ต่อบอลสี่จังหวะนะครับก่อนที่จะจบด้วยอิบาลูกเมื่อกี้ทำให้ขึ้นนำไปหนึ่งต่อศูนย์ครับแต่ตอนนี้นะฮะเกมของแม็กเริ่มจะเป็นรองครับเพราะว่าหลังจากที่โดนไปลูกนึงก็ดูเหมือนจะเสียขวัญครับอ่านะฮะตอนนี้ได้ฟาวล์ จุดตั้งเตะครับ
เกมเดียวรู้เรื่อง
มาครับ บอลอยู่ที่เดลซี่เป็นเลยจะมาตอเลสยิงมั่งติดชนเสาซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่เหลือครับโอ้โหเป็นตอเลสศูนย์เก้านะตัวนี้
ศูนย์เก้า
บวกห้านะฮะยิงจังหวะแรกเนี่ยครับชนเสานี่เป็นลูกสูตรนะคือเขาเล็งไว้แล้วว่าบอลต้องชนเสาแล้วขึ้นกลับมา
มาครึ่งแรกก็เดือดแล้ว
ใช่ใช่ เอาละครับวันนี้เวลานะหมดไปแล้วครับแต่กรรมการจะเป่าเมื่อไหร่ฮะหาไม่เจออยู่ในกระเป๋ากำลังหยิบขึ้นมา
ครับ
รอกันสักครู่หนึ่งครับเกจิตอกบอลเหมือนจะอยากให้เวลาหมดครับ
เข้าเวลาเข้าเวลา
ว่าเวลาครับ
จบจบไปครึ่งแรก
ว่าเวลา
เสมอคือเสมอนะครับ
อ่าโอเคครับหมดเวลาในครึ่งแรกครับผมหนึ่งต่อต่อหนึ่งครับ
ไม่ยิงจุดโทษนะฮะ
เยี่ยตอเลส
ครึ่งหลังไม่พักเลยครับผมโรนัลดินโญ่ครับแทงขึ้นมาให้โรนลโด
คนหนึ่งมีตอเลสคนหนึ่งมีตลาตั้นไหนอ่ะดีเด็ดอ้าว
เอาแล้ว
อ่าโรนลโดล็อกเข้ากลางจังหวะนี้จะชิปไม่โอ้โหแต่เถียงกวาดลานไว้ก่อน จ่ายกลับมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับล้นออกมาไกล แต่น้องแม็กก็ยังมีโอกาส ที่จะโยนจังหวะนี้เป็นใครโรนัลโดเหมือนเดิมโยนเข้ามาออเลส ชุกออกมาซ้ำไหมจังหวะนี้ ยังเอามันโอ้โหเดลซี่ฮะ ใครวะนี่ไม่ไม่เอาชื่อขึ้นมาอ่านไม่ทัน ออเลส เมสซี่เมสซี่แทงขึ้นมานี่นะครับอิบานี่จะเป็นตัวพักบอลจ่ายของเกจิเลยนะฮะ มาที่ใครวะ
เมสซี่
เมสซี่อีกทีหนึ่ง โอ้ลามอสตัดไปได้จังหวะนี้สวยครับแล้วสวนกลับเร็วออเลสใช้ความเร็วครับใช้ความเร็วแต่โดนเฟอร์ดินานด์เบียดไปแม่เฟอร์ดินานด์ใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่รู้ครับ
งานเพลง
ดูจากทรงผมนะ
อ้าวมีปรับเทคนิคกันนิดนึง
แม่แล้วเกจิขอเบรกเกมครับ
เฮ้ยเขาต้องออกหลังก่อนเปล่า
ครับ
คือเกมตอนนี้นี่เรียกได้ว่าสูสีแล้ว
ครับ
นะครับคือน้องแม็กนี่ถึงแม้จะโดนยิงนำไปก็ตามเขาก็มีกำลังใจที่จะเล่นต่อนะครับเขาก็พยายามสู้ต่อ
อืม ผมคิดว่าเกมนี้จะจบที่เสมอนะฮะ
หนึ่งต่อหนึ่งแหละครับ
ครับผม
อ้าวแล้วจังหวะนี้กระชากเข้ามาพลิกและยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โหสวยงามมากครับเป็นคือไม่โอ้โหเรียกว่าเมสซี่เนี่ยยืนรอถวายพานให้เลยครับจังหวะเมื่อกี้
ให้ผู้ชมดูก่อน
เออภาพช้ามึงกดสตาร์ทกันทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ย
กูพากอยู่แม่เย็ด
เฮ้ยอย่า
อ๋อขอโทษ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 
ไอ้เหี้ยต้องให้คนดู
เออร์นันดินโญ่แม่จ่ายตัดหลังไปครับตอเลสวิ่งถลำไปแล้วลูกนี้ เกจิโอฟอร์จะสวนบ้างอ้าวปิเก้ครับ อ้าวฟาวปิเก้ครับจังหวะนี้ น้องแม็กได้จุดตั้งเตะครับน้องแม็กเบรกเกมบ้าง
เห็นป่ะเขามีมารยาทเขาให้เกมเขาเบรกก่อนไม่ใช่อยู่ดีเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอยู่กดสตอสเฉย
เอ อมึงเป็นคนยังไงวะไอ้สัส
โอ้นี่คุณเล่นบอลตำบลหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อยู่ดีอยากเบรกก็เบรก
ถึงแม้ว่าเกมกำลังจะเรียกได้ว่า ตึงแล้วนะครับแต่แม็กก็ยังคงบุกต่อเพราะเวลายังมีครับเพิ่งมาตอนนี้อยู่ที่หกสิบห้านาทีของเกมเท่านั้น เป็นโอกาสสกัดอีกครั้งหนึ่งครับแม่อิบามีความแข็งแกร่งมากชนเอาไว้ได้
เฮียคนหนึ่งมีอิบาคนหนึ่งมีตอเลสเว้ยเอาดิ
เอาแทงกลับมาครับเบลเบลสับ
มีความ
สองจังหวะรอดไปเบล
โอ้โห แม็กซิมัม
จังหวะที่สามแม่ทำไม่ได้ฮะโดนเบียดเยอะเหลือเกิน แม่เบลบวกห้าด้วยนะพี่จังหวะนี้หลุดไกลเลยครับอ้าว
โอ้บาวิ่งยาวครับ
ทำไมแม็กทำอย่างนี้
โอ้
ชนเสา
เฮ้ยป๊อป
ชนเสาครับผมก็งงคุณผมนึกว่า ผมนึกว่าแม็กค้างหรือเปล่า
ต้องเข้าเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
ปล่อยหลุดนี่ว่าแย่แล้วนะครับ
แม็ก แม็กเครื่องค้างหรือเปล่าครับเมื่อกี้
แต่ไอ้ที่หลุดแล้วยิงชนเสานี่แย่กว่านะฮะ
เออคนแม่งซวยจริงๆ
เหี้ยหลุดเดี่ยวยิงชนเสาอีก
โรนัลดินโญ่ แทงมาที่อิบา
มึงพลาดโอกาสดีเป็นชัยชนะแล้ว
อิบาพักบอลโอ้โหโดนปิเก้ครับ ปิเก้รู้ทางขึ้นมาดักไว้
สงสัยจะโดนตีเสมอ
ออเลส แม่ ยังตัดกลับไปได้ครับโอ้โหเกจินี่อ่านเกมจริงๆโดนโอเบดโอ้นี่บอลคุกคลีกันตรงกลางครับซ้อนไปซ้อนมาพักไม่ทันเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอสรุปอีกทีนึง นะฮะอ่าเป็นแม็กซิมัมสวนขึ้นมาจังหวะนี้ต่อเลสล็อกออกโอ้โห
โอ้ยดูครับ ความแกร่งของเฟอร์ดินานด์
แล้วเฟอร์ดินานยังทัน
ไอ้เหี้ยได้เฟอร์ดินานด์ช่วยไว้
เจอหลาดครับ
เฟอร์ดินานยังทันนะครับเฟอร์ดินานนี่เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ในหลายๆจังหวะเลยทีเดียว อ้าวไปที่เมสซี่ครับตัดเข้ามากลางเร็วแม่ไม่พ้นปิเก้
ไว้ใจได้ว่ะ
ใครวะเนี่ยเนม่าเหรอ โรนัลดินโญ่ครับใจมาน่าจะล้ำนะน่าจะล้ำน่าจะล้ำนะ
เขาหลุดครับ โอ้โดนนะครับ
อ่าล้ำไปประมาณสักสิบเจ็ดเมตรได้
เอาไป เล่นเคาะบอลหน้าเสาธงไม่
เหลือเวลาครับสามนาทีสุดท้าย
อีกสามนาทีสุดท้ายครับสำหรับ
น่าเกลียด ชัยชนะ
แม็กซิมัมครับจะมีโอกาสที่จะตีเสมอได้หรือไม่ อุ้ยเชี่ยครับไม่ได้ครับอ้าวฟาวครับ
เอาแล้วครับ
ชิบหายแล้วครับผมแล้วเป็นลูกฟรีคิกครับแม็กต้องเลือกนักเตะที่จบสกอร์สูงอย่างโรนัลโญ่มาปั่นโอ้ยิงเข้าไปกลางประตู โอ้ พระเจ้าครับ บอลลูกผู้ชายฮะในวันนี้ ไม่มี <laughs> จบเกมครับผมเคจิออฟอร์ชนะแม็กซิมัมไปหนึ่งสองประตูต่อหนึ่งครับและ man of the match เป็นอิบราฮิโมวิกครับเกมนี้นะฮะเป็นคนยิงเป็นคนจ่ายด้วยนะครับฟอร์มเจ็ดเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอชมนะครับสำหรับนักแข่งทั้งสองคนที่มีสปิริตในการแข่งขันมากนะครับที่พยายามที่จะ โชว์ฝีมือให้เต็มที่ครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามคู่ต่อไปกันในโอกาสต่อไปครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ครับผมจับมือ